สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่วันกับน้องม่อนมาตลาดอินโดจีนครับผมน้องม่อนมันจะมาซื้อ อ่า มาซื้ออั่น
เย็นเย็น
กระเทียมหัวหอมมาทันว่าพี่น้องจะพาพี่วันมาเล่น
แล้วแม่เปิดพัดลมอยู่วันคืนนอนอยู่ในห้อง เปิดเปิดเปิดคือการนอนน่ะ
<laughs> ก่อนจะไปกินน้ำก่อนพี่น้อง
แต่ว่า มันอยู่ข้างนอกเฮือนน่ะมันเย็นแต่ว่าเขาไปเฮือนคอยเปิดตลอดคอยนะ
อันประวันมานำก็ดีอย่างหนึ่ง แล้วเอาน้องมาหน้าให้
น้ำมันได้ก็เปิดไปถ้าบ่เปิดนอนบ่ได้เด้มัน
บ่ได้กันหายใจบ่ออก
มันมันลึกนะเนาะแซ่บที่สอง
กินน้ำก่อน อืมพลาดบ่ได้น้องม่อนเนี่ยมาได้กินยามนั้น
อืม กินว่าเลี้ยงได้มั้ยนี่
เอ้ยอยู่กับป้าวันล่ะคือเงียบแท้ <laughs> พากันเอารถมาฝากไว้ในวัดเด้อพี่น้อง ตัวเขาสิย่างเอาทางนี้เลย เขาเจ้ารับฝากรถคันละยี่สิบบาท อันนี้เขาเจ้าเอิ้นตลาดอินโดจีนเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดอินโดจีน
มีไฟโฟม เออจะซื้อถ่านมะนาวไปใส่อันเปียโนมันหะนะ
หาเบิ่งเต็นท์นอนนะ
อืม
นี่ตลาดอินโดจีนเด้อพี่น้อง
อันใหญ่หน่อยก็มีเด้อทางนั้น มีหยังคะ เต้นก็เป
อืมครับ
อ๋อเต้นบ่
อันนี้เป็นอ่า เป็นแนวยาสมุนไพรพี่น้อง
เต้นกลางนอนหะได จ้า จ้าสมุนไพรค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ยาดมยาหอม อันนี้เสียฝาวงเก่งอาสันนโตมงาม เนี่ย สมัยข่อยตะกี้เขาเป็นว่าคนมาฮิตฮิตเด้เสีย <laughs> สกลานิวร้านขายตำบักหุ่งพี่น้องเอาพี่น้องค่อยก็ได้โตก็ได้กางเกงงามแล้วพุ่นเนี่ย นี่ครับ อืม
เอาตัวหนึ่งค่ะ
โตเท่าไรใหญ่เนี่ย
ค่ะได้ค่ะอยู่ตรงผ่านเลย
เออครับ
ตัวละร้อย
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
เออ เอา ไว้ใส่เหรียญน้ำเฮียน้ำสั้นเนาะ
เอาตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวใดค่ะ
เอาตัวไหนพ่อ
ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกเอาตัวนี้เลยเนาะ
เอาตัวที่สองก็ได้เออ
โอเค
ไม่เอา ครับ
เมื่อวานซื้อไปเสื้อเมื่อวานใส่ยัง
อย่างอย่าไปใส่กันครับเสียส่งตัวนี้พอดี
อ๋อเอาแต่ไล่
อืมเพราะว่ามันมันผ่าอ่อนดีนะพี่น้องใส่ดี
แม่นค่ะมันนิ่ม
อืม <laughs> ตัวละร้อยบาท
ไล่ก็มีนะค่ะแบบไล่
เออครับมันจะโตงามหมดแล้วพี่น้อง คนอยู่เรียกวันครับมันมาหน้ายางขาแล้วไป <laughs> ได้ยินไหมแม่คุณยายได้บอกว่าได้ชุดทหารแล้วก็ซื้อปืนนำ
ได้เต้น ให้ได้เต้น
เต้นเหรอ อยากได้บ่
เจ้าจะอยากได้จากงาน
มันจักบาทไปเบิ่งดู เจ้าสิพาข่อยไปนอนใส่จังสิกางเต็นท์
อันถ้าได้เต้น
เบิ่งเต็นท์ครับนี่ครับ
ตัวนี้พันสองห้าสิบ
อืมกับแพงอยู่เด้นะโอ้กับบ่แพงนะมันมันเป็นผ้าดีเนาะเหี้ยนะครับ
อ๋อนี่แหละ
อันนี้
ที่ว่าบ่แพงงาม
กลางง่ายบ่
มันดีดออกเลยพี่
เอ
ดีดออกเลยพี่ไม่ต้องประกอบอะไรหมดถ้ารุ่นประกอบจะเป็นรุ่นนี้ตัวนี้เล็กสอดเอาสามคนนอน
อครับ ครับ อื ม ครับ
อ๋อนี่สามคนนอน
อันนี้มันดีดปังออกเลย
อันนี้ดีเอาเลย
ราคาพอดีงามเลย
กลางสนาม
อืม
เออ วันจังได
เอาอันแล้วแต่แม่
คอยนอน
ครับ หมวกพี่น้องเบิ่งหมวก แต่นี่ก็งามเลยแม่ นี่นะ ป่ะ เมื่อนี้ขอโทษด้วยพี่น้องมันอยู่ในโฮมเนาะ กระเป๋า
เล็กร้อยเก้าเก้าใบใหญ่สองร้อย
งามอยู่เหมาะกับการเดินทาง
ไปคนเดียวเดินไปไหน
ที่เดินทางมาแม่ <laughs> คือยังเงิน อ๋อ
เขาเอาใบหนึ่ง
บ่ เอาเอาโอเค ครับครับครับ อืม อืมอะไรได้กระเป๋าพี่น้อง เข็มขัดก็มีร้านแล้วเป็นร้านเกี่ยวกระเป๋าเลยเนาะ โอ้กระเป๋าหมดเลยแถวนี่พี่น้องเอ้ย เอามันเอาอัน ดัง
นาฬิกาแบบกันน้ำ
นาฬิกาพี่น้อง อืม เอาแล้วพี่น้องได้กระเป๋าพี่น้อง เนี่ยอันนี้ผ้าคลุมเบาะรถงามเนาะ มันแบบคลุมเบาะเลยไหมเออ สวย เอียง เตารุ่นใหม่บ่ อืมคักแต่เตาแบบนี้มันแบบว่าขนไปหนาว่าหลังไงไหม เออไม่เอาในเพียงอาจจะติดรถไปไปดังทานอย่าง ยุทงยุทธาก็ว่าไป อันนี้อันเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ อันนั้นเตาเตาพิเศษนะ เออครับ สามร้อยแปดสิบบาท อ๋อครับ นี่สุดทหารหมดเลยแถวนี้จากได้นี่ให้ปะ อ๋อนี่มานั่งน้ำปลาน้ำยังเท่ขนาดนี้เนี่ยเวลาเขาไปแบบว่าเขาไปเที่ยวเราทำท่าไปนั่งอยุทธายรถขาขึ้นห่างอะนะ
มาเดิน เจ้าเดินไปทำมาหน้าดอก
<laughs> เหล่าพี่น้องเหล่า เขาเจ้าเหล่าดองยาบ่อ๋อเหล่าอันเหล่าโทเหล่ายังอะนะ อืม คกน้อย
เท่าไหร่คะสองร้อยห้าสิบค่ะ
คกน้อย
ส่วนฝากรถนะจ๊ะ
โอ้มันเป็นเป็นมันเป็นคกหินเลยเดี๋ยวพี่น้องแม่นมา
มันเป็นหิน
มันเป็นหินเลยพี่น้อง เป็นคกหินเลย แต่ถือว่าคักเนาะ ไปพี่น้องย่างต่อ
มีข้าวจี่
โอเค อันนั้นพี่วันไปใช้แล้ว
เดี๋ยวมันจะมาซื้อข้าวจี่
ว่า ฮอดท้องแม่
ทอง
<laughs>
คนกันไป คนทอง
ร้านโดกินนี่ง่ายง่ายเลยพี่น้อง เอา พี่วันไปใช้แล้วพี่วัน อ๋อพี่น้องเบิ่งฟ้ากันเบิ่งตลาดอินโดกินบ่นี่คนคึกคืนนี่ดีนะแม่เนาะ ยาวเป็นกิโลเลยพี่น้องนะ อืม อันนี้ก็ร้านที่ว่าแม่ร้านนี้เขาเคยมากินดูเลยเนาะแล้วก็ อืมวันนี้คนเต็มเลย ไป ไม่ยังเนาะวันนี้ วันเกิดไผเนาะวันนี้เนาะ Happy birthday to you ว่าซั่นว่า เอา Happy birthday ก็ Happy birthday นะครับ ไปพี่น้องย่าง กะเพราพี่น้องเลย อันแม่จะซื้ออย่าง เงินแท้อะไรดีมา
อืมอืมสวยเนาะ
อืมเงินพี่น้องเงินแท้
เมื่อสิพูดมาหา
พี่ว่านจะอยากกินมาม่ามาเลเซียบ่ ลองเบิ่งมาม่ามาเลเซียมันบ่เผ็ดดอก
ยังตายขึ้นเลย
<laughs> มีแนวคนมาซื้อพี่น้อง
อันนี้มันเป็นกระเทียมโทน
เทียมขามหวาน
โทนค่ะกระเทียมโทน
พ่อกระเทียมโทน
อันที่เขาจะเอาไปดองเลยเป็นกระเทียมโทนที่เขาไปใช้ตำบักหุ่งอ่ะแหละ
ฮัลโหลเท่าไหร่คะยาย
ขายโลร้อยห้าสิบลดให้ร้อยสี่สิบจ้ะคุณเอาเลย รอบแป๊บนึงเด้อคุณยาย
ครับ จะว่าเอาอย่างเดียว อืมเอา ซื้อกระเทียมโทน จะเอาบ่นี่แม่
เอาแล้ว
จะเอาโลหนึ่งบ่
อืม
อืมใช่
เอากระเทียมอันนี้กระเทียมโทนเอาไปเห็ดเพียง
อืม
มันเป็นหัวเดียวเดียว
นี่เนาะที่เขาเจ้าเอาไป อัน ใส่ตำบักหุ่งที่เขาเจ้าดองใส่ตำบักหุ่งอ่ะ
มะขามหวานบ่คะ
จ้า
ขามหวาน
เอาตัวใด
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ของแท้พี่น้องนี่
พริกแห้ง
เพิ่นก็ได้ ถุงหนึ่ง
ถุงมักไง
จักบาทแม่ของแม่นั่นน่ะ
หกห้า
หกสิบห้าบาทพี่น้อง ของยายแล้ว
หกห้าทอนสามห้า
อ่า
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
เป็นข้าวต้มหมูห่อละสิบบาท
มีไส้หวานไหม
หวานเห็นแล้วมันบ่ได้ขาย
อ๋อเขามากินใส่เค็มเอาให้หนูสองห่อ
อ่า
อันนี้คืออะไร
บ๊ะจ่างไส้เค็ม
กินบ่เป็น
อืมสองห่อพี่น้อง
เท่าไหร่คะหนึ่งยี่สิบ
ยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พามาเบิ่งคนพี่น้อง นี่แม่ นี่เด้
พ่อจะเอาเหรอ
อยากลองบ่เจ้า
บ่เนาะ
<laughs>
ข่อยกินแล้วข่อยหลับ
อยู่แต่อันอินโดกินก็มีเนาะตลาดอินโดกินบัดนี้เนาะ เออของแท้ ย่างเผ็ด
ข่อยว่าใส่เส้นมันคือขี้เกียจเดือนนะสี
<laughs>
มัน สีดำ
เออครับ <laughs> ครับครับ
มาซื้อแน่โทษงามๆจ้า
ส่วนมากตลาดอินโดจีนเนี่ยมันก็สิ เน้นไปด้านเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้อง เนาะแล้วก็ของใช้ จิปาถะในเรือนเราเนี่ยเนาะ
บ่ได้เดินสุดไปทางพุ่นเนาะ
ครับโอ้ยยาวปวดขาเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย
ย่างคนนี้ก็ยังจะตายเลย
อืม เริ่มดี
ส่วนอันนี้คือถือ
มันแล้วแต่ผ้าบ่
งามไหม
คนละหม้อง
ลายนี่งาม
อืมอันนี้ผืนละร้อยติแม่
ค่ะร้อยเดียว เอาไปตัดอีก
อืม
ธรรมดา
<laughs>
บ่ตัดก็บ่ได้นุ่งเนี่ย
ครับ
แม่น
<chuckles> อืม
ต้องตัด สำเร็จก็มีร้อย
อ๋อครับ
ป้ายอ่ะ
แบบว่าอันนี้สำหรับผู้ใดหุ่นจั่งใดก็ตัดเอาแบบนั้นเลยเนาะครับแม่น
บ่อันนั้นก็ใส่ได้ทุกคนคือกันมัน
เออครับ
เอาตะขอก็เอา
ครับผม
ถ้าเอวเฮาสมัยเฮาก็ก็ตะขอแค่นั้น
อืม
งามบ่บ่
ครับ มันก็แล้วแต่ แม่มักแบบใดล่ะ วันนี้หาแนวกินแล้วพี่น้องวันนี้ แหนมเนือง แต่แซ่บอยู่เนาะแหนมเนืองปอเปี๊ยะทอด เมี่ยงสดมีหมดโอ้ลูกค้าหลายพี่น้องเอ้ย
จ้า
ครับ
โอ้ย เขาเปลี่ยนต่อชุดหนึง
<laughs> ไปกินน้ำเพิ่นประจำพี่น้องยาม มาเล่นตลาดอินโดกินเนาะแม่เนาะ
อืมนั่งกันเด้องามคือเก่าอ้วนกับงาม
เออมาพี่น้อง เพิ่นทักทายกันร้านประจำเวลามาตลาดอินโดกิน แต่ว่าแปลกไปเราขายฮอดกระเป๋าพร้อมเนาะวันนี้เนาะ มาวันนี้มีเอากระเป๋าขายพร้อมเลยพี่น้อง นั่นน่ะห้อยกระเป๋าไว้ขายเลยวันนี้
อัน
อยู่กับพี่พันธุ์ครับ
อยู่กับเอื้อยเพิ่นไปแล้ว
อยู่กับเอื้อยเพิ่นรับไปซื้อเบิ่งของแล้วเล่นเนี่ย หาเกาเหลาก่อนพี่น้องแม่ได้อิหยังแน่แล้ว ยังเกาเหลาแมันบ่ ยังเกาเหลาพี่น้องตะกี้มาลุงน้องเราหลายๆวันนี้ลุงน้องเราหยุด พี่น้องเราบอกให้ฟัง มาเนี่ยมาแล้ว
บ่เว้า ถ้าคนอีสานแต่มันบอกกลางเนี่ยเนาะ
อืม แนวเพิ่นมักเนาะ
แม่คาจี
<laughs> ไป
อันนี้คืออีหยังคะ
โอ้อันนี้แหนมหมูค่ะพี่ห่อใบผังย่อมแซ่บแซ่บนะคะคนสวย
อืม
เฮ้ยบ่
หมูย่อแซ่บจากหมูย่อเมนินเจ้าเก่า
ซีมอีกแล้วนะ
<laughs> ครับ
จ้าซิมได้ค่ะแซ่บ
ครับ ให้
ก็สวยห่อนๆเลยเจ็ดสิบร้อยค่ะ
แซ่บขนาดนี้แม่
อันอันนี้ได้แซ่บแบบ
ไม่เอา
จ้าร้อยเดียวขายร้อยยี่สิบคิดร้อยเดียวค่ะนะคะ
ครับครับ ปลาหมึกแห้งไง
เอาหมูย่อน้ำเนาะสาม
จักบาทเดียวเองนี่นะ
ร้อยเดียวค่ะมื้อเวียดนามแซ่บนะคะ
ร้อยเดียว ครับ
เอาเอาหมูย่อน้ำมาค่ะสามห่อก็ได้หาสิบบาทค่ะคนสวยถือซอยแนม ค่ะร้อยดึงไข่เจ๊ห่อไปเข้าตู้เย็นไว้บ่เสียง่าย เอาร้อยโลดเนอกคนสวย
บอ บอเอาหาสิ
จ้าได้ได้ค่ะคนสวยค่ะ
โอ้ยก็ได้แบบอร่อยหนึ่งเอาสองร้อยเนาะนาง
เออ
โอ้จ้าจ้าจ้าคนสวยค่ะบ่อยากได้ให้ลูก
เออ ซอยทำซอยทำเฮาซอยได้ได้ใหญ่เด้อ
สี่อันก็บ่ได้
บ่ได้ค่ะคนสวยได้บาทเดียวหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัวตัวนี้ไอเส้นสดกับแซ่บนะคะ
อืมครับอามาพ่อที่ให้
ห่อละห้าบาทจ้าขอบคุณหลายๆจ้าค่ะขอบคุณ
ครับขายดีๆกันเด้อ ครับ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 
จ้าตู่ให้สมพร้ปากค่ะให้ถูกหวยลอตเตอรี่
เฮ ยเพื่อนอะครับ <laughs> ครับผม
คุ้มโจรย่างไปแล้วพี่น้อง คุ้มโจรย่างไปแล้วไปน้ำกันสามล้อ มะม่วง จันงามๆ เป่า ไปค่ะพ่อ ยใส่ละรถเฮาบัดนี้
ในวัด
อืม
เขาฝากให้เจ้าไว้ในวัด
<laughs> ก็เจ้าท่วงไหมพี่น้องเจ้าคือซื้อแต่แนวกินพะนะ ซื้อแต่แนวกินเนาะเจ้านี่พะนะ
ขายกินแล้ว
ใส่กินค่ะ แนวอื่นบ่ซื้อเลยนะซื้อแต่แนวกินค่ะ <laughs> โอ้ยเกาเหลาเราเป็นตาแซ่บเลย นี่นี่นี่ทาง ทางใดละวัดพ่อนี่เดนี่เดไปทางนี้
แม่นบอกโอ้เขามายางเขาหนีเลยเนาะ
อ่า ไปไปอืม
เอาละ
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อค่ะ
ครับไปปล่อยมากินอ่ะขอบคุณกันที่ตามซับสไครต์ไลค์แค่วันนี้ครับ
ของ
เตรียมรถ <laughs> ไปพี่น้องครับ
<laughs> โอเคค่ะ